ในตัวนี้แหละ
ถ้าได้ขึ้นกรุงเทพสัก2-3 มื้อกลับขึ้นมา
มันจะขึ้นมาเลย
ก็เนี่ยก็มื้อแลงเนาะมื้อแลงเรา
เห็นตีเอาไปตีแล้วมักมาเลยเนี่ย แม่มันไกลก็เลยคือบ่มีแล้วนี่เนาะ
แต่ปากขยันใช้ตอนดีตัวนี้
ตีไหนอะ ใกล้แล้วเดดูขน
พม่าก็ต้องเอาพม่าต้องเอาตีดูไว้ก่อน
มัน
มันบ่เหยียบเหยียบแล้วไงมันเอาอย่างเดียวเลยไหม
ไม่ได้ ดูขนมันเลย
ปากถึงตีนถึงปากถึงตีนถึงเร็วว่า
ถ้าเรามาเจอตายขาวของลูกยางแดงเขา
หัวมันบ่ได้ดอกหัวมัน หน้าคอบ่ได้ดอก
มีคนมาซื้อแล้วนะ
มันผมเตะมาหาโตหกโตมันขนคอขนหัวน่ะ
ตาตีห้าตัวขนควายยังดีๆอยู่
คนหัวคนคอยังไม่หลุด
จะว่าไป
นาเพื่อน
มันได้เตะไปใหม่คือกัน
ผมมักเก็ต
นั่นแหละมัน
มันนี่แหละ
จังซี่
ฮะ
มีขาว
โตมันยังคือเก่าแม่
เนี่ย
นาเพื่อนว่าสีเทาด้วยสันว่า
อุ้ม มาโชว์นะ เฮ้
มานี่
สีเทาถึง
อุ้มให้ขึ้นมา
บอลผมหลี
อันนี้พามาชมบรรยากาศการย้ายค่ายนะครับ
ไก่เทิงยังบ่ ท่านบ่ตีไก่เทิงจักเทื่อ
มี
ผมอยากขนมันออกมันยังดอก
ของเจ้าเทา
มันแค่เอาแม่นบ่
บ่แค่บ่แค่
ย่านมันไม่งาม
เอ้าระยะทางมันแค่
บ่แค่
อยากมางาม
แค่แล้ว คุณมีไก่ลอย
เคยตีแค่เลย
บ่แค่บ่แค่ไก่เทิงบ่แค่
ลอยพอดีกำลังเล่นลอยช่วงไม่เตี้ยเลยนะช่วงพอดีพอดี
125
ลอยกำลังลอยพอดีหาคู่สวย
ไปบักละ ไปอยู่ค่ายไหม มัน เคยตีแพง
โอ้ยไปบ่ผิดหวังดอก เที่ยวเดียวก็ได้แต่ทุนเดียวนะ
ไม่รู้ตั้งแต่มานั่งดูไม่ใช่มานั่งดูนี่เดี๋ยว
เอาแล้วนะ
ตัวนี้ชนไปแล้วครับชนไปห้าไฟแล้วนะครับ
ชอบตัวนี้ตัวเดียวนี่แหละ ก็ตัวน้อยเจ้าตัวนั้นแหละ
นี่ย้ายค่าย
ย้ายค่ายย้ายค่าย
มัก เลย
ลุกขึ้นหน่อยเว้ย
นั่นเจ้า
ลุกขึ้นลุกขึ้นให้เขาถ่าย
ของไก่กระทาย
อะไรก็ได้มา
ต้นไปถ่ายคู่กันนะไปเขาจะได้โปรโมทให้เจ้าเนาะเผื่อ
ไอ้ผู้เลี้ยงก็ได้มาบอกให้แน่
ไอ้นั่น
มาบอกให้นะครับบอกว่าแน่
ครับ อันนี้
อ้าว
ตามมิตรภาพนะครับ
บอกกันเลย
บอกเอาเลยเอา
ย้ายค่าย
อ้าวย้ายค่ายครับ
ใช่นะบอกเอาเลยเอาใช่นะไอ้มันหมาแห้งๆเด้อลูกเด้อ
ไปเวลามัน ไปอยืมกัน
หมานหมาน
ค่ะ
อยู่หาเงินหาทองเป็นคำคุ้น
หน้าคุณหลัง
ไม่
เขาเก่ง
หาเงินหาคำให้เพิ่น
มันคือเสียงดังสุดเก่า
ย้ายค่าย
ลูกพี่สมหมุนไปไหนมั่งไม่รู้ไปไหนไปหา2-3
เจ้าเทา
วันแล้ว
ไม่รู้
เมื่อเช้าเห็นอยู่
เนี่ย
ไหนวะ
ไปหา2-3 วันแล้ว
คน ผู้ไทยอ่ะ
ตีอยู่นี่เทียนเขาก็จมนี่เนาะตีกับเทพชาติเขาจม
บ่โจมกว่านี้เป็นโคยางยาวว่าหรือไง
ไม่ใช่ คนนึง
มีตัวดีๆก็บอกอีกด้วยบอก
ต่อมันดอเดือดหลายมันไกลมันนมดอกนี่นะ ต่อมันดอ
ต่อเป็นตะแทงดีอะต่อไม่โคนเลยพ่อ
ต่อมันแห้งนะ
สีสันดี
ผมกับผม
งาม
ไม่นี่อีกคนนึง
เป็นคนถือจะโหลกแล้วสี
ว่าจะมาไกลเจ้ามาไกลนะค่ะเจ้ามาไกลเก่งๆเจ้ามาตีเบิ่งหูรอดเออถ้า
ตีพม่า
เลย
จะชี้ก็ตอนได้โอเคเลยกันว่า เจ้ามาตีเบิ่งโลดหูรอด
คนที่จันทร์นั่นแหละ
ไก่มันก็สมบูรณ์ในไก่แต่มันบ่เคยเป็นหยังจังซี่แม่
สมบูรณ์ แต่ว่าน้ำมัน
แม่นไก่นะไก่มันเสียเลี้ยงน้อยสั่นล่ะ
อ๋อ
ผมตีมาหาไก่
ไก่เลี้ยงง่าย
ทำไม
หูตาบ่เคยแตะ เฮ็ดน้ำใส่เลยอย่างเดียว
ตาเป็นตะดุดีครับผม
แต่หมดชุด
ตาโหด
ของมัน
งามงามมันเป็นไก่อันนี้งามดี
งามตัวนี้งาม ลอยดีพ่อ
ชุดนี้แต่มันไม่มีลูกไอ้แดง
มีแต่บักนี่เลี้ยงง่ายจะเรียกว่าเลี้ยงง่าย
มีลูกไอ้แดงแต่ ไว้
ย่างตะไคร้ก็ดี
แม่พ่อมัน
สวยด้วยนะ
ไปซื้อขมิ้น <laughs> เตะน่วมลงขมิ้นแล้วก็ไปเลยครับ
อันนี้ผมบอกตรงๆหรอกไก่ผมบ่เคยน่วมจักเทื่อ
มันมีเลื้อย
มาผมให้เพิ่นบ่นี่มาเอา
ไปได้ต้อง
มานี่เป็นหยังเดียวมานี่
ไม่เดินน่วม
มีเลื้อย
เอามาให้น่วมแม่ให้เฮ็ดแก่งกว่าเก่าเถอะผมบ่เคยน่วมบ่ย้อนผมบ่มีจักเวียนแม่
แสดงว่าแม่งยังไม่แข็งแรง มันยังไม่แข็งแรง
เพียงล่อเอาอย่างเดียว
มีแต่บิน เออ
ล่อบินอย่างเดียว ครับเรา จะไปหาปลูกต้นไม้
ว่าไปเตะไปเตะก็เป็นพระเอกก็เรือได้แหละเห็นนั่นน่ะก็ดี
ไปแล้วเดี๋ยวเจอกัน
มัน
ขอบคุณครับ
ยันขอบคุณมาก
ครับผมครับผม
ขอบคุณครับขอบคุณ
ครับครับครับ
เจอกัน
ครับ
ครับครับโชคดีครับมันมันครับมันมัน
เอาไปใส่เบิ่งล่ะ
หาสมหน่อย
ครับผม
จะเหงามั้ง
ครับอาจสามารถซื้อต้นบักผงไปกี่ 20ต้น
เอาไปใส่เบิ่งล่ะใส่เบิ่งใส่เบิ่งตัวนี้กูจักหรอกไปรอด
เที่ยว